นั่งกินข้าวกันอยู่ในบ้านดีๆเลยนะคะคุณผู้ชมประตูก็ปิดล็อกเอาไว้นะคะแต่ว่ามันเป็นประตูกระจก
ครับ
อยู่ๆมีผู้ชายตัวใหญ่ๆคนหนึ่งค่ะซึ่งทราบในเวลาต่อมาว่าเป็นแฟนเก่าของผู้หญิงที่อยู่ในบ้านหลังนี้ พังประตูกระจกเข้ามาจิกหัวทำร้ายร่างกายถึงในบ้านแล้วก็ต่อว่าทั้งๆที่คนในบ้านพยายามห้ามแต่ก็ไม่เป็นผลสู้แรงไม่ไหวค่ะ
มึงทำเหี้ยกูไอ้ มึงทำเหี้ยกูได้ไง ไอ้เหี้ยดิ มึงทำเหี้ยกูได้ไง เฮ้ย มึงทำเหี้ยกูได้ไง อย่าไม่เอา มึงทำอะไรกูได้ไง กูถามว่ามึงทำอะไรได้ไงมึงออกมา มึงทำเหี้ยกูได้มึงจะเอาไปทางเอาเหรอ มึงทำอย่างนี้กูได้ไง มึงเรียกหลอกกูให้สอนใน
แม่ออกไปแม่ออกไปคุยกันดีเลย โอ้ยทำอย่างนี้มันไม่ได้หรอก
แล้วดูแม่มันทำกับผมแบบนี้เหรอ พวกมึงกินอยู่ให้สุขสบายกูทุกข์ใจขนาดไหน
ชายพังประตูบ้านเข้ามาค่ะมาหาผู้หญิงที่ชื่อปุ๋ย
ครับ
จิกหัวนะคะแล้วก็ตัดพ้อว่าทำกับฉันแบบนี้ได้ยังไงทีนี้แม่ของผู้หญิงพยายามจะเข้าห้ามฝ่ายชายไม่หยุดไปหยิบขวดจะมาตีซ้ำด้วย
เมียอย่างนี้เหรอ มึงเล่าเมียอย่างนี้เหรอ มึงเล่าเมียกูอย่างนี้เหรอ
ขอร้องโอ้นี่ผู้หญิงเลยอย่า
แล้วมึงเดียวเมียมึงเนี่ยเมียกูทำกับกูแบบนี้เหรอ
นั่งคุยกันดีเลย
มึงออกไป มึงไม่เกี่ยวมึงออกไป มึงออกไปมึงไม่เกี่ยว มึงดูว่ามึงรักเมียมึงออกไป ไม่เกี่ยวนี่เมียกู กูไม่ยุ่ง กูรักมึงแทบตาย มึงทำเมื่อกี้กับกูเหรอ มึงออกไปปล่อยให้เมียมึงออกไปไง
ไม่จบเพียงแค่นั้นค่ะฝ่ายชายดึงตัวฝ่ายหญิงออกจากบ้านไปและพยายามอุ้มขึ้นรถ ซึ่งจริงๆคนในหมู่บ้านเขาก็เห็นเหตุการณ์แล้วนะคะเพราะว่าเสียงมันดังมากมีเสียงผู้หญิงกรี๊ดด้วยในคลิปอะค่ะ
เสียงมันดังเนาะ
มึงออกไป มึงไม่เกี่ยวมึงออก แม่ไปเป็นเรื่องของเมียนะต้องออกไป คุยกันดีได้
ไม่ฟังพี่
แม่เคยคุยกับผม
แจ้งไปแล้วครับแจ้งไปแล้ว
พี่ตรงนี้อยู่ที่ไหนบอกเอาตำรวจให้หน่อยพี่เรียกตำรวจยัง
ครับ
บ้านเห็นท่าไม่ดีนะคะเขารีบออกมาโทรศัพท์หาเจ้าหน้าที่ตำรวจเลยจริงๆรปภ.ของหมู่บ้านก็มาตรวจเอารอบนึงนะคะแต่ว่าคุมสถานการณ์เอาไว้ไม่ได้ผู้หญิงรายนี้เธอเปิดใจกับคุณออนอุมาผู้สื่อข่าวอมรินทร์ทีวีค่ะบอกว่าผู้ก่อเหตุเนี่ยเป็นแฟนที่เคยคบหากันมา4 ปีแรกๆดีมากแต่ว่า2 ปีหลังทะเลาะกันบ่อยเพราะว่าฝ่ายชายเคยมีภรรยาแล้วก็มีลูก3 คนแต่ว่าไม่ยอมตัดสัมพันธ์กับอดีตแม่ของลูกทีนี้เธอเป็นเซลล์ขายรถใช่ไหมคะตัวผู้เสียหายขายเก่งเป็นเซลล์มือทองภรรยาเก่าเขาเป็นนักบัญชีก็เก่งเรื่องตัวเลขในการทำบัญชีเธอให้ข้อมูลกับเราว่าฝ่ายชายอยากจะให้มาอยู่ด้วยกันเพื่อทำงานด้วยกัน
ครับ 2คนเลยเหรอ
ก็ฝั่งหนึ่งขายรถอีกฝั่งหนึ่งก็ทำบัญชี
อ๋อ อ้าวแล้วมี <chuckles>
แต่ทีนี้เธอไม่ยอมค่ะเธอบอกว่ามันใช้วิธีการแบบนี้ในการใช้ชีวิตคู่ด้วยกันไม่ได้ก็เลยบอกเลิกแต่ว่าที่ผ่านมาเขาตามง้อด้วยความรุนแรงมาโดยตลอดแล้วเคยแรงถึงขั้นมีครั้งหนึ่งเธอตัดสินใจสู้กลับไปเอาคัตเตอร์ไปกรีดรถของเขาแล้วก็เอาคัตเตอร์วิ่งไล่กันให้เขาออกจากบ้านไปหลังจากนั้นเขาก็คงโมโหตามมาอาละวาดแบบนี้พังประตูบ้านถามว่าพังมาได้ยังไงผู้สื่อข่าวเราถามผู้หญิงนะฝ่ายหญิงบอกว่าผู้ชายตัวใหญ่เอาตัวพังประตูกระจกเข้ามา
อืม โอ้โฮแรงเยอะมากอะ
กระแทกจนประตูกระจกแตกแล้วก็มาอาละวาดในบ้าน
คือหนูก็อยาก ให้จบกันไปค่ะหนูไม่ได้อยากมีเรื่องละมีเรื่องมีราวไม่ได้อยากดำเนินคดีค่ะตามทางกฎหมายหรืออะไร ค่ะ แล้วก็อยากให้คุณแม่ของเขาช่วยดูแล ลูกเขา อย่าพยายามทำผิดให้เป็นถูก หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะที่หนูโดนมาค่อนข้างเยอะมากๆ
ทีนี้จริงๆคุณออนอุมาได้เบอร์โทรศัพท์ของฝ่ายชายมานะคะแต่ว่าพยายามที่จะโทรไปติดต่อให้เขาชี้แจงข้อมูลทางฝั่งเขาเหมือนกันนะว่าเป็นไปอย่างที่ฝ่ายหญิงกล่าวหาจริงไหมปรากฏโทรไปแล้วไม่มีใครรับสายแล้วก็พยายามติดต่อผ่านทางช่องทางโซเชียลมีเดียอย่างอื่นด้วยนะคะผู้สื่อข่าวเราอะแต่ว่าก็ไม่ได้รับการติดต่อกลับเช่นเดียวกันก็เลยยังไม่ได้รับการชี้แจงจากอีกฝั่งหนึ่งเหมือนกันค่ะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
อืม
เป็นไปอย่างที่ผู้หญิงพูดหรือเปล่าเรายินดีที่จะรับฟังคำชี้แจงทั้งสองฝ่ายเลยนะคะพร้อมที่จะรอรับข้อมูลจากอีกฝั่งหนึ่งอยู่ตลอดติดต่อกลับมายังผู้สื่อข่าวตามเบอร์ที่เราโทรไปแล้วไม่รับเมื่อกี้
ครับ
หรือตอบกลับผ่านช่องทางออนไลน์ที่เราติดต่อไปยังผ่านข้อความก็ได้เช่นกัน
มันต้องมีสาเหตุที่เขาบอกว่าทำไมถึงทำกับเขาอย่างงี้แต่ก้าวเข้ามาในบ้านด้วยวิธีนี้มันก็ผิดกฎหมายตั้งแต่แรกแล้ว
ค่ะ ตกใจมากแล้วคนในบ้านตกใจแล้วแม่ผู้หญิงก็อยู
อ้อ่โอ้โฮข้าวของทรัพย์สินเสียหายรถก็พังไปทั้งคันเลยนะครับ